สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดอาลัยสมาชิกวงแกรนด์เอ็กซ์พี่แดงเสียชีวิตแล้วเผยภาพสุดท้าย เพจ Facebook วงแกรนด์เอ็กซ์ Official ได้แชร์ภาพสุดท้ายของสมาชิกวงแกรนด์เอ็กซ์ข่าวร้ายการเสียชีวิตของพี่แดง เสน่ห์ ศุภรัตน์สมาชิกทีมเครื่องเป่าว่าเพิ่งทราบข่าวด่วนเมื่อสักครู่ Rest in Peace ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปอย่างกระทันหันเมื่อสักครู่พี่แดง เสน่ห์ ศุภรัตน์สมาชิกทีมเครื่องเป่าวงแกรนด์เอ็กซ์โดย Facebook หม่อมหลวงอุณาวันรุตวิชัยโพสต์สุดอาลัยว่าพี่แดง เสน่ห์ ศุภรัตน์สมาชิกทีมเครื่องเป่าวงแกรนด์เอ็กซ์พร้อมข้อความสุดเศร้าว่าภาพสุดท้ายที่ถ่ายด้วยกันขอให้ดวงวิญญาณของพี่จงไปสู่สุคติภพอย่าได้ห่วงข้างหลังพูดไม่ออกมันรวดเร็วเหลือเกินโดยมีผู้เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจและอาลัยจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ